โอ้ยพี่น้อง ทักทายสบายดีกัน ยายเรียบอัน ยายเรียบไปหาเฮ็ดพี่น้อง เฮ็ดเรือกระตาโทรให้ลูกมาลัด เฮาบ่กล้าสิเสี่ยงเพราะว่าหยัง ไปบ่ได้มาแล้วเบิดแฮง มาลัดเอาก่อน โอ้ หลายเติบนั่นนี่ดำ ขี่รถมารถพี่ ถิ่มรถไว้มาเอารถพี่อีก จักอยู่ทางใด เมื่อคืนนี้นอนบ่หลับ ว่าสิลุกไปหาเฮ็ดนะ เมื่อคืนนี้ลุกมา เที่ยงคืน นอนบ่หลับประมาณโอ้หลายชั่วโมงเติบ ห้ากะสิไม่ได้นอนวางแถว สามสี่โมงนี่แหละ อืม จะเพิ่นเป็นพี่สัง ก็เลยว่า ตอนเช้าพัวปลุกแล้ว ขอยขอนอนก่อนว่าเมื่อคืนนี่ขอยนอนบ่หลับ ลุกไปจนหน่อยขอยสิวิ่งสิเวียนอีก โอ้ย โอ้ยจอดรถใกล้โพดแล้ว เอารถมาเลยก็ดี หาพี่น้องหาบ หาบหาบยายหาบ เขาสอดได้นี่นะ เฮาก็สิเอาขึ้นไว้เที่ยงเขาแล้วก็สิลงไปเอารถ ผู้จอดแล้วของว่าสิไปทางนั้นเลย ป้า เขาสอดได้ดีนะถ่ายอยู่หันแล้วสิออกพูดแล้ว ลวดนี่ลวดสอดได้นี่
บริชอดดอกข้าวปลาเดี๋ยวเอายุบไปหาหน้าแกงนะเด้อ
อืมแม่ หมู่หนึ่งบ่นี่นะ
เออหมูเดียว
หมู่เดียวนะ
หมูเดียวเลยหมูเดียว
โอ้ย เฮ็ดกับ
โอ้สิเอาเมียนให้แกงอยู่
โอ้ย <laughs> ลูกหลานก็ยุ่มยุ่มอยู่
เดี๋ยวเมียนอยู่เถียง แต่เฮ็ดปวก
บ่เอาบ่ ดะ
พอแล้วบ่
เอาในสายเว้าดีๆบ่ได้กินได้ ปาดโถ
เอาอีกแล้ว เอาได้อีหลีบ่ได้ได้เฮ็ดนี่ก็เอาไม่ค่ะ
เฮาว่าสิไปอยู่เช้านี่หากนอนบ่หลับเลยมานอนซ้ำแจ้ง
บ่นอนบ่หลับคือกันแหละ
สิลูกพอจันเป็นหมู่สิไปต่อบ่
ไปต่อแล้วเฮ้ยบ่ทันได้ช่วยปานใดสิเลาะบ่นะมื้อนี้มื้อนี้บ่ทันได้เลาะจักสิได้บ่ได้แล้วค่ะ
เออ
มันเห็นหมู่เดียวนี่แล้วก็เอามือมันเต็มกระตาเดี๋ยวสิไปต่อเลาะบ่นะมื้อนี้แหละ ก็สิเลาะมือบ่ได้อยู่ว่านั่นดอก
เจ้าหาแล้วทางหัวพายบนหน้าเขาอะไรนั่นฮะนะ
บ่บ่ทันได้หา
โอ้ยอยากลง
สิเลาะไปพุ่นแหละเอาเอามือ
แต่สิรอไปผู้
มึงจอดรถได้ใช่ดิ
ผู้ หาสิเอาขึ้นไปเที่ยงเราเดี๋ยวจังสิลงยางลงไปรถทางนั้น
มันก็เอายางไปใส่รถก็ขี่เมื่อบ่ได้
อืมเฮ็ดได้ก็ได้ <laughs> ป้าโตพี่น้อง หากอาบน้ำว่าสิพาอีหมูมึงเอายา
เป็นหยัง
โอ้ยกินหมักลำไยหลายเลยกินข้าวบ่ได้ฮะสงสัยสิคอแดงขึ้น ยาสดแล้วบ่งัวไปใส่เลย เออ โอ้ย หากระตื่นเมื่อกี้นี่ว่าซั่น นอนบ่หลับพี่น้องเอ้ย คิดหลาย คิดละอันละแนว ครอบครัวตัวเอง ครอบครัวตัวเองก็พอปานนั้น ผัดแถมมีอัน ภาระมาเพิ่มอีก คิดเป็นห่วงน้ำพ่อน้ำแม่จักสิเฮ็ดแนวใด แถมผู้มาเป็นภาระผัด ผัดเจ็บโซ่มาอีกโอ้ย มรสุม อุกอ่างเอ้าจักสิเฮ็ดแนวใด ยัง บ่ได้ บ่ได้จักกันได้ ฮะ ลัดสาย เออฝากรถนะเด้อสิลอกรอหาเฮ็ดรอเมื่อ เออสีหอมมาแล้ว คิดเป็นห่วงน้ำพ่อแม่ สิเอาเงินนะจะมาปิ่นมาปัวกัน ลำพังพ่อ ลำพังพ่อเฮาน่ะก็ป่วยอยู่ ก็ยังบ่ได้ มีเงินมีคำสิไปหาหมดหาหมอพอเท่าใด ประแถมผัดมาเพิ่มเขาอีกคนบัดนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย อุกอั่ง แม่ก็เห็นกระเต็กนอนบ่หลับมาหลายคืนมีความคิดอยู่แล้ว ผันแห้งมีความคิดเพิ่มอีก เฮาก็ได้เครียดนะแม่อีกอือ โอ้ย ความจริงแล้วเราไปตั้งแต่ อัน ลูกคนที่สองของตาพ่อซ้ำอีหมดแดงกับเลือดซ้ำน้องนาย ซ้ำหมดแดงกับนาย แสดงว่าคนที่สามก็ยังไม่ได้เกิดคนที่สี่ก็ยังไม่ได้เกิดเนาะเฮาเป็นคนที่สี่ เฮาคนที่สี่เฮานี่ก็ย่างเขาปีที่สามสิบแล้วนี่ เฮานี่สามสิบแล้วได้นี่ ย่างเขาสามสิบ ฮอดอัน วันเกิดท่านนี่ก็เต็มนี่ สามสิบปลายแม่นความเล่าเพราะว่า ตั้งแต่เฮาใหญ่มาเฮาก็ได้ยินว่าเราหนีไปแต่เฮงแล้ว จำความได้นะ ตอนนี้ไปแต่เฮงแล้วเราไปก่อนเฮาเกิดอีก ก็ก้อยมือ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  ป้าพี่น้อง มาพอกันอยู่เพื่อนเด้อจ้ะ บิดมอไซค์เมื่อก่อน โก้ย ฮะ สบายดีพี่น้องเออ
ได้ที่แบบนี้
ทางไหน
มือเองกระยา
มืออื่นมึงก็ยาบ่
เออมือเองกระยาเพราะเองที่ลงไปลกกันก้าออกให้มันเบิดมือแรงนี่นะ
แล้วสีดำอยู่ลุ่มบ่
ดำเลยแม่สีดำมืออื่นนี่เองกระยา
เออให้เขาออกมาเอาสามมืออื่น
บอกเขาลงเฮ้ย
เขาไปเบิดแล้วพ่อ เขาไปเลี้ยงงัวเบิดแล้ว บ่มีไผดอกเจ้าบ่ไปบอกเขาก็ได้แบ่เขาหา ไปทางเบิดทางอีสานทางบักเซน แล้วก็ปล่อยแบ่ปลาไว้กวนหมู่
แย่มันกินเสื้อผ้าเลย
เฮ้ยอยู่ลุ่มนะกาปล่อยเฮ้ย
ด้วยใจ ได้ ได้หนักเดียวนะ
เออเออ
ได้หนักเดียวได้หนักเดียวนะ
โดยลูกโดยโดยโดย
เพราะๆหน่อยเด้
จะได้ก็ลุง
เต็ม
เปล่าเชิงเด พูดมันเพราะๆหน่อย
อืม
มันมันว่าบ่แจ้งร้านว่าบ่แจ้ง
ชงเสือนั่นนุ่งแต่มือมาผู้บ่นั่นน่ะคือชงเปื้อน
เล่ากับเปีย
อืมคือเปื้อนแท้ไปถือเลือดยังเลือดบ่ติดชงน่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ทูฮอดบ่ออกซันเดอร์ค่ะ
เราก็ช่างมัน
ร้านซัก
ได้ใช่ทำได้
อืมอย่าว่าไปถือเลือดถือหยังว่าทูนั่นก็ฮอดบ่ออกซันยันเลือดนะเลือดยัง
ไม่รู้
มีเลือดมียางออกบ่
ฮะ บ่นะทางหนาทางทางแถวทางขานี่ทางหนานี่
อ๋อ โอ้
ทูบ่ออกซัน
ขูดเฮ็ดพี่น้องเตรียมสิไปอีกอยากไปอีกแล้วนี่นะ
เอาไหนได้หรอก
เรียนได้ไหม
ว้ายบ่เคยเห็นบ่เคยเห็น
มาขูดนะแม่มาขูดนะแม่ท่านบอกเอาน้องค่ะ
ออก
เอ้ยแม่กินนม
เออเอามาไปเอานะมาขูดทั้งนั้นนะ
พี่ไปใส่บดวะ
สวัสดีบ่วงบดไป
มื้อเช้ามาแล้วอากาศเย็นๆแน่ละหนาวบ่ลุง
เออเป็น
นะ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 บางเดียวนะเห็นบ่อีหยังตั้งอยู่นะ
เออ
เช้ามาร้อน
โอ้ย
บาดตอนเย็นมา
สุลูสุลนลานกะ
หนาวเลยแบบนี้
เออ
โอ้ย
มันมันเย็น
หลายเทื่อแหละป้าบอกนะ
เย็นมัน
ป้าถ่ายคลิปเบิ่งแม่เห็นแม่มีสติแม่ลูก
อืม
นั่งคูด จึกจักจึกจักโลด เบิ่งแน่กล่องป้าตั้งอยู่นะ จมให้หลานก่อนพี่น้องเลย หยิบคูดบ่นี่
เพมานั่งขู่ทางเอ้ยชมเพลูก
เฮ็ดพี่มาทาง
เพ เพเพมาขางเพมาขางป่าเบื้องนี่ เออขูดบัดนี้อย่าไปขูดลงกันท่ามเด้อ
ขุดลง
เอาน้ำใหม่จากว่าให้ดำหน้าได้กินนะ
กูน่ะอยากไปหาเดี๋ยวนี้นะ ไปเสียล่างขี้เอาเองเด้อ แมวแมวแมวเบิดคนละแมวบอกกับกล้องกูนี่ อยากไปหาต่อถารุ่นมันเรียกสิไหม นี่มีหมกในลงไปในนี้นี่ บูฮูสิเป็นอะไรเด้อมือนี้เด้อ
ไปก็จะได้โคไม่ถูก
เวลาเขาอยากดูดไปน้ำเขา
มาอื่นเฮ้ย มันจะยาดุนะ
ท่านนำมืออื่นเสียนย่ากับมือนี่กับมืออื่นก็จะให้เขาโลกก้าเอาไว้ลงพู
อืม
นี่
สิบอกเขาว่ามืออื่นให้เขาโลกก้าไว้แล้วก็ออกมาเอาโปม
มันดูดขึ้นมาบ่ได้น้ำอีพอกระบกเลยมันดูดขึ้นมาแห้งทีโอ้ย
ต้องพายได้ไหม
ฮะ
มันถึงบ่พาย
ไปจะได้
พายก็ได้แต่ตะกร้าหั่นแหละ
ไปกระไดตะกร้าอะไร
เนี่ยตะกร้า
เออก็สิลงดำตะกร้าอะไรเมื่ออื่นนี่นะ แต่ว่าดำสองไห้นี่แหละเราสิลงไปเล่มโลกกา
ทั้งว่าดันส่งให้นี่นะ
เออ
เฮ็ดพอดีสองหัวกูเนี่ย
ดำผู้ดีกระเทินเนาะ
จะว่าและพอดีสองงัวยาดำไปน้ำ กินเบิดอีลีจะกับบาดอก ที่กระเทย
ยายกิน
งัวน้อยแล้วนี่แหละ
มันบอกกินนะพอดีมันสิไปเหยียบไปผ่า
โอ้ยอย่าว่าบ่กินเฮ้ยจำเหงาอยู่สิหากกขนาดนั้น
บอกจำคือการบ่นน้อยนะจ๊ะ
จำ
มันกลัวคาคอมันมันขักมัน
<laughs> กลัวขาคอมันเรา
มันบอกค่าดอกลุงให้มันกินเบิดทงมันก็กินงัวนะ งัวควายแนวกินเขาเนาะ แนวมันหมัก
นะ ฮักซ้ำ
แม่จะไปหาดำหน้าพอขาดหน้าแล้วแล้วแม่ยังไม่ได้ลงอยู่ ให้หน้า
ไว้
ไปเอาน้องโมส่งไปเอาน้องโลดไปเอาน้องโลด
กันยังบ่ได้
ไปงานตัวเล็ก
บอกมันยังกินนมอยู่ปุ่นนั่นแหละ
ไปตัวเล็ก
เอื้อยได้เอื้อยผู้อุ้มลงมา
โอ้ยแกะเราบอกกินนะจะโสนะมึงเฮ็ดเวียกละโสโลดนี่
น้อยก็นอนแล้วนี่นะ
ไปให้สลับผูกแกหายไป แก้คืนนี่เห็นสิกินปันได
เดะ
แล้วก็ถิ่มเสียดายว่าให้หมู่
เดะ เดะ เดี๋ยวอันนี้
นะ เอา
ยังบ่กินเลย
มากินนมมากินนมมาจากไอ้เอ้ยเอาขึ้นไปนอนอยู่มะ
นอนไว้แท้
อ๋อจะบนนอนแล้วก็บริจะเอาน้องนอน
โบมิ่งเช็คกระทางเฮาก่อยทำหมดแดงนะ
เฮ็ดตะโพนก็จนออกได้สวยมันเผา
อย่าเห็นย่างทางนั่นล่ะ
เฮาสิหาผู้เฮือน
ปลาหักหัก
พอมึงจะพูดลง
อ๋อ
ตีนตีน
พอตอนนี้ยินว่าหาเฮ็ดนี่นะ
โยเฮ้ย จน
อืม
กูสิหนึ่งขั้นสม
ฉีกตอนน้อยๆน้อยๆน้อยๆอ่ะน้องน้อยอ่ะน้องน้อยอ่ะ
มะเพชรกูกกนั่น นั่นแหละ พอดีกินกับสมเฮ็ดแล้วกกในหัน
ดูได้ดู ดูดูดู
นะ
เข้าบ่รอบมาได้ไม่แต่ดอกจุ้มๆอยู่ห้วยม่วง
ฮะ
มาน้อง
อยู่ห้วยม่วงน่ะออกลายได้อยู่นี่น่ะออกบ่ลายถ้าเบิ่งก็
เออเขาขุดไปนี่แล้ว
ออนไลน์ในบอลอีร้อยว่าหน้าเอาลงสตอรี่ว่านนี่
อีแม่ อืม อีแม่ถ้าเบิ่งเด้อเราสิบ่พอเราสิอยากให้กูพาเมืองห้วยม่วงอีก
เริ่มบอกแล้ว
แล้วหูอยู่ประเพอโทรมาประเพอไปหาใกล้ๆนั่นก็ยังได้
อืม
เห็น
เฮ็ดเน่านี่พอดีแล้วต้องเสมอนี่
อืม อืมเฮ็ดเน่าอยู่นะฝนสิตกนี่
ฝนตก มันว่าว่าอันคือจะตีหัวเด้ผมว่าว่าอยากกินมาแล้วนะเอามาหลิน
การนั้นแหละกูจะบอกเอาให้มันนะ
โอ้ย
ยังก็เล่นเบิ้งมั่วยังเล่น
ไปเด้อพี่น้องเด้อไปเด้อพอๆกันคลิปใหม่พี่น้อง เรารุ่นอีกเฮ็ดมันสีออกฮอดใสถ้าเบิ่งผสมพี่น้อง
อ่ะเอาขึ้นไปกินรถหน่อยเอ้ย เอาขึ้นไปกินรถ
เดี๋ยวสิอัดคลิปหรือว่าสิไปใส่ต่อก็ยังไม่รู้เลย
ไป เออไปนอนนอกล่างเลย
วันนี้น่ะ
ไปรถแม่จะไปเห็นเวียกไป
มาเดี่ยวโดนไปหนึ่งนัด
อืม